สำหรับในกรณีเรื่องอภิชาติ6นี้ นะ อาจจะทำให้เราทราบว่า กำเนิดของคน ที่กำเนิดดีหรือกำเนิดไม่ดีนั้น ไม่ได้เป็น เหตุผล ที่จะ ทำให้เข้าถึงมรรคผลนิพพานได้หรือไม่ได้ นะ แต่อยู่ที่ข้อประพฤติปฏิบัติของเขานะถ้าคนที่มีกำเนิดไม่ดี แต่มีการประพฤติทางกายทางวาจาทางจิตดี เขาก็สามารถเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ นะ แต่ถ้าชาติกำเนิดเขาดี แต่ประพฤติปฏิบัติไม่ดี มีกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตนั้น เขาก็ไม่สามารถเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ เพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะ มีชาติกำเนิดแบบใด นะมีชาติกำเนิดในตระกูลต่ำ หรือชาติกำเนิดในตระกูลสูงก็ตาม ทุกคนล้วนแต่ ที่จะสามารถทำนิพพานให้แจ้งได้ ขึ้นอยู่กับ ความเพียรของคนคนนั้นที่จะมีความเพียร จะประพฤติกาย วาจาใจ ให้ถูกต้องดีงามตามหนทางอริยมรรคมีองค์8หรือไม่เท่านั้น
อานนท์ ในกรณีแห่งอภิชาติหกนี้ คือคนบางคนมีชาติดำ ก่อให้เกิดธรรมดำหนึ่ง บางคนมีชาติดำ ก่อให้เกิดธรรมขาว บางคนมีชาติดำ ก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว บางคนมีชาติขาว ก่อให้เกิดธรรมดำหนึ่ง บางคนมีชาติขาว ก่อให้เกิดธรรมขาวหนึ่ง บางคนมีชาติขาว ก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาวหนึ่ง อานนท์ คนมีชาติดำ ก่อให้เกิดธรรมดำ เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้เกิดในตระกูลต่ำ คือตระกูลจันทาน ตระกูลพราน ตระกูลจักสาร ตระกูลธรรมรส หรือตระกูลเทยักเยื่อ ซึ่งเป็นคนยากจน มีข้าวและน้ำน้อย เป็นอยู่ฝืดเคือง มีอาหารและเครื่องนุ่งห่มหาได้โดยยาก เขาเป็นผู้มีผิวพรรณทราม ไม่น่าดู เตี้ยค่อม ขี้โรค ตาบอด ง่อย กระจอก มีตัวตะแคงข้าง ไม่ค่อยจะมีน้ำ ข้าว เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่ และประทีปโคมไฟ แต่เขาก็ยังประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ครั้นประพฤติทุจริตแล้ว เบื้องหน้าแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก อย่างนี้แล อานนท์ เรียกว่า คนมีชาติดำ ก่อให้เกิดธรรมดำ อานนท์ คนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมขาว เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้ เกิดตระกูลต่ำ คือตระกูลจันทาน ตระกูลพราน มีอาหารและเครื่องนุ่งห่ม หาได้โดยยาก มีผิวพรรณสามไม่น่าดู ไม่ค่อยจะมีข้าวน้ำ ประทีปโคมไฟ แต่เขาประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ครั้นประพฤติสุจริตแล้ว เบื้องหน้าแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ อย่างนี้แลอานนท์ เรียกว่า คนมีชาติดำก่อให้เกิดธรรมขาว อานนท์ คนมีชาติดำก่อให้เกิดนิพพานอันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้ เกิดในตระกูลต่ำ คือตระกูลจันทาน ตระกูลพราน มีผิวพรรณทรามไม่น่าดู เตี้ยค่อม เขาปลงผมและหนวด ครองผ้าย้อมฝาดออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีประโยชน์เกี่ยวข้องด้วยเรือน เขานั้น ครั้นบวชแล้วอย่างนี้ ละนิวรณ์ทั้งห้า อันเป็นเครื่องเศร้าหมองจิต ทำปัญญาให้ถอยกำลังได้แล้ว มีจิตตั้งมั่นดีในสติปัฏฐานทั้งสี่ อย่างโพชฌงค์เจ็ดให้เจริญแล้วตามที่เป็นจริง ชื่อว่าย่อมก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว อย่างนี้แล อานนท์ เรียกว่า คนมีชาติดำ ก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว อานนท์ คนมีชาติขาวก่อให้เกิดธรรมดำเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้เกิดในสกุลสูง คือสกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล หรือสกุลคหบดีมหาศาล อันมั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีทองและเงินพอตัว มีอุปกรณ์แห่งทรัพย์พอตัว มีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัว เขามีรูปงาม น่าดู น่าเลื่อมใส ประกอบด้วยความเกลี้ยงเกลาแห่งผิวพรรณอย่างยิ่ง ร่ำรวยด้วยข้าวด้วยน้ำ เครื่องนุ่งห่ม ยานพาหนะ ดอกไม้ ของหอม เครื่องลูบไล้ ที่นอนที่อยู่ และประทีปโคมไฟ แต่เขาประพฤติกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต ครั้นประพฤติทุจริตแล้ว เบื้องหน้าแต่การตาย เพราะการทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรก อย่างนี้แล อานนท์ เรียกว่า คนมีชาติขาว ก่อให้เกิดธรรมดำ อานนท์ คนมีชาติขาว ก่อให้เกิดธรรมขาว เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้ เกิดในสกุลสูง คือสกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล มีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัว มีรูปงาม ร่ำรวยด้วยข้าว น้ำ ประทีปโคมไฟ เขาประพฤติกายสุจริต วจีสุจริต มโนสุจริต ครั้นประพฤติสุจริตแล้ว เบื้องหน้าแต่การตาย เพราะการแตกทำลายแห่งกาย ย่อมเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์อย่างนี้แล อานนท์ เรียกว่า คนมีชาติขาว ก่อให้เกิดธรรมขาว อานนท์ คนชาติขาวก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นอย่างไรเล่า อานนท์ คนบางคนในกรณีนี้เกิดในตระกูลสูง คือสกุลกษัตริย์มหาศาล สกุลพราหมณ์มหาศาล มีทรัพย์และข้าวเปลือกพอตัว มีรูปงาม ร่ำรวยด้วยข้าว น้ำ ประทีปโคมไฟ เขาปลงผมและหนวด ครองผ้ากาสายะออกจากเรือน บวชเป็นผู้ไม่มีประโยชน์เกี่ยวข้องด้วยเรือน เขานั้นครั้นบวชแล้วอย่างนี้ ละนิวรณ์ทั้งห้า อันเป็นเครื่องเศร้าหมองใจ ทำปัญญาให้ถอยกำลังได้แล้ว มีจิตตั้งมั่นดีในสติปัฏฐานทั้งสี่ อย่างโพชฌงค์เจ็ดให้เจริญแล้วตามที่เป็นจริง ก็ย่อมก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว อย่างนี้แล อานนท์ เรียกว่า คนมีชาติขาว ก่อให้เกิดนิพพาน อันเป็นธรรมไม่ดำไม่ขาว อานนท์ เหล่านี้แล อภิชาติ6ชนิด